ต้องบอกว่าหลายคนนะครับที่หน้าเป็นสิวนะครับโดนเพื่อนล้ออับอายขายหน้าทำไมจะต้องเป็นเอมริสอยากให้พี่อู๋บอกนิดนึง
ครับ ครับเป็นที่รู้กันดีนะครับว่าสำหรับการที่จะเกิดสิวเนี่ย
อือฮึ
มันเกิดจากการล้างหน้าไม่สะอาดไม่ล้ำลึกถึงชั้นผิวใน
ครับ อ๋อ
ฉะนั้นเนี่ยพอเวลาเราบางทีเราใช้โฟมไปเนี่ยจะรู้สึกว่าเฮ้ยหน้ามันแห้งเอียดเอียด
ฮะ เออ
อ๋อ
บางทีแบบเอี๊ยดอย่างเงี้ยนะเออ
ใช่ก็เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยรูขุมขนเราอ่ะมันเกิดการแห้งพอเกิดการแห้งปุ๊บต่อมใต้ผิวหนังเราอะครับจะเกิดการกระตุ้น
ผลิตไขมันออกมาเยอะกว่าเดิม
ต่อม ผลิตไขมันใช่ทำให้เกิดสิวมันเห่อขึ้น
เขาบอกว่าถ้าเกิดมีสิวหรือว่าจะคิดถึงเรื่องสิวให้นึกถึงเอมริส
เอมาริส ใช่ครับจริงครับ
อันนี้จริงไหมครับ อ่ะจะจริงไม่จริงอย่างไรวันนี้เราไม่ได้มาพูดกันแค่2คนนะครับเพราะว่าเรามากับน้องๆอีก2ท่านที่จะมายืนยันนะครับความมั่นใจว่าใช้ผลิตภัณฑ์นี้แล้วดีอย่างไรนะครับไปพบกับน้องทั้ง2คนเลยนะครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
รายงานตัวนิดนึง
คือ หนูชื่อซาร่านะคะ
ฉันชอบชื่อมาก
คือหนูตอนแรกคือแบบหน้าพังมากคือแบบพินาศยิ่งกว่า
เออ
ซึ่งแล้วมาเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้คือเอมิคือดีมาก
เออ
คือปากหนูนี่เป็นแบบภูเขาไฟเลยจ้าแบบพร้อมระเบิดเลยค่ะ
เออหนูอายุเท่าไหร่ลูกตอน
แล้ว หนูอายุ16ค่ะ
มันก็เป็นแบบว่าวัยฮอร์โมนอะเนาะ
ใช่แล้วมันทำให้
มันขึ้นตรงไหนบ้างสิว
ช่วงปากช่วงหน้าผากแล้วก็ตรงโหนกแก้มตรงนี้มี
เออ แต่ตรงนี้ก็ไม่มีแล้วนะเนี่ย
ใช่เพราะว่าเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้คือตอบโจทย์มาก
เออ โอ
ทั้ง้สิวหัวช้างสิวฮอร์โมน
อืม
สิวอุดตันคือตอบโจทย์มากเลยค่ะคือหนูชอบมากตอนนั้นหน้าแบบพินาศแบบพินาศยิ่งกว่าให้ทำให้เราเสียความมั่นใจเพอได้มาเจอตัวนี้คือดีมากแล้วอีกอย่างหนึ่งราคา
สัมผัสได้
ใช่สัมผัสได้ทุกแบบเข้าถึงได้ง่ายนักศึกษาแต่ต้องได้
ต้องบอกว่าหลายคนนะครับที่หน้าเป็นสิวนะครับโดนเพื่อนล้ออับอายขายหน้าวันนี้เลยต้องเกิดแฮชแท็กใหม่แล้วครับนั่นก็คือจะทนแบกหน้าสิวให้เพื่อนล้ออยู่ทำไมวันนี้เรามาอยู่กับนี่เลยครับ Emaris นะครับที่จะช่วยทำให้คุณเนี่ยห่างไกลสิวครับ